สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอนเที่ยงพี่น้องอยู่เถียงนาน้อยคือเก่าหมองเก่าหมองเดิม ขึ้นมาเฝ้ากากับยายบุญสองคนพี่น้องจ๋ามื้อนี้เนาะ ขึ้นมาเป็นหมู่ยายบุญแต่ละมื้อยายบุญก็ พายติบเข่าขึ้นมาแต่เช้าพุ่นแล้วมาเฝ้ากา เฝ้ากาท่าฝนฝนบ่ตก กาก็เริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งอีกแล้ว บ่มีฮอดน้ำสิสูบใส่เด้ ฝั่งนี้น้ำจนบก น้ำในสระจนแห้งเนาะเหลือน้อยเดียว สูบน้ำใส่มือเดียวกาก็แห้ง เริ่มเหี่ยวเริ่มตายอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้มาดูยายบุญได้เมนูอะไร ตอนเที่ยงวันนี้ยายบุญ หืม ปิ้งปีกเป็ดนั่นเอง อยู่เถียงนาน้อยยังมีปิ้งปีกเป็ดอยู่ด้วยพี่น้องเนาะอาหารแซ่บๆโอ้ยอย่าเอาแบบใหม่ๆเลยเด้อยายบุญตัวใดมันใหม่ก็เอาออก ตัวใดข้างใดบ่สุกก็เอาเข้า ข้างใดมันใหม่ก็เอาออก ปิ้งใหม่หลายมันสิขม นี่เมนูอาหารเที่ยงของเรานะจ๊ะ อยู่กันสองคนก็แซ่บเสยพี่น้องบรรยากาศดีดีมื้อนี้ก็รู้สึกว่าสิครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่บ่ค่อยแดดเนาะ ลมเย็นๆนั่น ตัวใดมันบ่สุกก็หันเข้าข้างนั้น บ่ได้มีแต่ปิ้งเป็ดเด้พี่น้องบ่มีว่าสิตำหมักแตงเนาะ ถือหมักแตงมาหน่วยหนึ่งหมักแตงลาย แล้วก็มีหมกหน่อไม้ข้าวปุ้นของหวาน นี่อยู่สองคน ใกล้สุกยังยายบุญ กำลังจะสุก อย่าเอาใหม่เลยเด้อ ใหม่บ่แซ่บ จะตำแตงท่านผู้ชม มีปิ้งต้องมีตำ อาหารการกินแต่ละมื้อก็ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ตำสีเผ็ดๆในจักหน่อย ใส่พริกใส่กระเทียม ใส่มะนาว คันสุกก็ขีบชนิดเด้อ บางมื้อแล้วก็อยู่ผู้เดียว ใส่น้ำตาล บางมื้อขึ้นมาเป็นหมู่แล้วอยู่ ลมเย็นเย็นพี่น้องมาอยู่เถียงฝั่งนี้ บ่มีมื้อใดบ่หลับ กินข้าวนอนกินข้าวแล้วนอนแล้วคือหลับ อากาศดีอากาศบริสุทธิ์ ใส่เท่าที่มี มะนาว เมื่อใดบ่มีแนวกินก็ถือปลาแห้งขึ้นมาย่าง แตงลาย เอามันสุกเนี่ยเด้อแต่ได้บ่สุกก็ย่าง เดี๋ยวสิบ่สุก เบิดหันก็แกงหน่อไม้ แต่หน่อไม้แกงบ่อึดเด้ เดี๋ยวนี้หน่อไม้ออกหลายแล้ว งัวไผสิบ่นงัวเฮาบ่เนี่ย แต่ว่าเฝ้างัวก็บ่ค่อยหลายดอกพี่น้อง แต่พอช่วงบ่าย สองบ่ายสามมันก็ขึ้นเบิดแล้ว ก็กลับบ้าน เดี๋ยวนี้บ่ได้ผูกอยู่พี่เลยบ่ มันขึ้น แต่ว่าเขาเจ้าแถวนี้เขาเจ้าก็ออกมาเฝ้ากาเนาะเขาเจ้าตกกาเบิดแล้ว โพดโพแห้งแล้งพี่น้องปีนี้ บ่มีน้ำเลยเด้ ให้นาให้ใดก็บ่มีน้ำแห้งเบิดแล้ว กล้ากล้านี่สิตายเริ่มให้ลุ่มนะมื้อน่ะก็บ่ได้ใส่ เริ่มแห้งแล้ว เหี่ยวอีกแล้ว มื้อนี้น้องทำบ่อยู่ก็เลยบ่ได้ขึ้นมานำ ไปนำพ่อเพิ่น พอแล้ว ตำบ่หลาย เดี๋ยวจะกินไม่หมด สุกแล้ว ปีกเป็ดบ่ได้ยาก ย่างปีกเป็ดยายบุญ ใส่ปลาร้า อันนี้ผงนัว เรียบร้อย เมนูอาหารเที่ยงวันนี้ ตำหมักแตง ย่างปีกเป็ด แล้วก็มกหน่อไม้พี่น้อง กินง่ายๆนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย เมนูอาหารเที่ยง อันนี้จะเป็นมกหน่อไม้พี่น้อง มกหน่อไม้ใส่ใบตองเลียง เนาะ มกบ้านๆนะจ๊ะ นี่ หมกหน่อไม้ ของเรา แล้วก็จะมีของหวาน อันนี้เป็นข้าวปุ้นเนาะ เอาของหวานมา ของหวานก็จะเป็นอ่า รสช่องแตงไทย จะไม่ใส่รสช่อง นี่รสช่องข้าวโพด ของอำมาลาเห็ดเมื่อวานเนี่ย นี่ ย่างปีกเป็ด ตำมักแตง รสช่อง อันนี้เป็นมกหน่อไม้พี่น้อง มกหน่อไม้ ใส่ใบสังอ่อนหอมๆ อันนี้จะเป็นข้าวปุ้นพี่น้อง ซื้อมาถุงเดียว อยู่กันสองคนกับข้าว สี่อย่างหาอย่าง อันนี้เป็นขนมจีนนะจ๊ะ ถุงละสิบห้าบาท ได้บักหลายเองเด้อ กินได้ไหม ผักกับครึ่งถุงพุ่นน่ะ โพดโพผัก ใส่บ่หลาย ลมอีกแล้ว ลมเย็นๆท่านผู้ชม น้ำยาขนมจีน แต่ว่าเจ้านี่ก็โอเคอยู่ ก็พอกินได้บ่ถึงขนาดว่าแซ่บ บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนอยู่ เทลงไปนะจ๊ะ บ่ฮู้ว่าน้ำยาหยัง แทบบ่เห็นตอน ใส่บ่วงหนึ่งเด้อ อันหนึ่งเด้อที่เอาถือมาสอง มาเด้อพี่น้อง กินข้าว เมนูอาหารเที่ยงกับยายบุญ ขึ้นมาเป็นหมู่แล้วซื่อๆ กินแล้วก็นอน สดกิโลยายบุญตำหมักแตง สิบห้าบาท กินพ่อน ย่าอยาก แต่ว่าซื้อเขาเจ้ากินก็คือบ่บ่แซ่บคือเจ้าของเฮ็ดเด้ สมกับราคามัน เขาทำขาย แห้งคักแห้งแน่ ดินดินเดียวนี่แห้งหมดแล้ว บ่มีบ่อนซุ่ม ไร่นาก็แห้ง หญ้าก็เริ่มเหี่ยว ข้าวก็เริ่มตาย งัวก็เริ่มสิบ่มีหญ้ากินอีกแล้ว ยายบุญน่ะมาแต่เช้าพายติบข้าวมา แล้วก็ถืออันกับข้าวขึ้นมาพร้อมเด้ มากินข้าวถือแกงปลามา ยังกินบ่เบิดอยู่ในถ้วย ฝนบ่ตกดินแห้ง เห็ดก็บ่ออก ไปตลาดก็บ่มีเห็ดเด้ ช่วงนี้บ่มีเห็ดหยังออก แต่ว่าแต่เก่าน่ะเขตนี้บ่เห็ดบ่ออกแต่ว่าเขตอื่นเห็ดออก เขาเจ้าก็ไปขายอยู่ตลาด ไปตลาดก็บ่มีเห็ด มันแห้งแล้ง ยังเหลือแต่ผัก
มาเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย อย่ามันดอก เดี๋ยวมันกินยังไปไล่ เฮ้ยเฮ้ย งัวเจ้าของนั่นแหละ เมื่อใดมันบ่ขึ้นก็ผูกอยู่พี่ เมื่อใดมันขึ้นพุ่นก็ผูกอยู่พุ่น งัวก็บ่มีน้ำกินเดี๋ยวนี้มันขึ้นฝั่งนั่น เปิดให้กินอยู่เฮือน น้ำมันแห้ง หมกหน่อไม้ ย่างปีกเป็ด มืดฝนในตอนนี้
อย่างละ
อุ้ยอุ้ย งัวกินกา เวลาคนกินข้าวจังซี่ งัวก็พองัว แต่เวลาเขาบ่กินข้าวมันก็บ่ได้มาแล้ว ไล่มันไปไกลๆบน งัวก็เดี๋ยวนี้มันบ่มีหญ้ากิน มันก็อื้อไปอื้อมาอยู่เด้อ พอเขาเจ้าไถหุดไปแล้ว แถมหญ้าก็ตาย น้ำกินก็บ่มี พี่น้องจ๋ามาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ กินข้าวแล้วก็นอน บรรยากาศเที่ยงไร่เที่ยงนาตอนเที่ยง เฝ้ากาถ่าฝนอยู่ ไปแล้วพี่น้องสบายดี